เออ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน พบพอกับผมอีกคือเก่าครับผมช่องแซมซายบายหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้มา พี่พาน้องมาเบิง ไถนาครับผมอยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คือเก่าครับมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้มาไถนา อยู่กับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวตึง นี่ครับผมปุ่นอีกคันหนึ่งครับผม มาไถขางกันครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คือกันครับ เดี๋ยวเรามาเบิ้ง โอ้ยเสียงไหม ยอดเลยครับผม ลัน ลันสามหมู่บ้านเลยครับผมเสียงนี่ มาเบิ้งตัวตึงครับผม สี่ศูนย์หนึ่งแปด คือกัน มาไถนา อยู่ขางกันครับผม ตัวตึงประจำหมู่บ้าน ตัวตึงประจำหมู่บ้านครับผมคันนี้ เสียง ลันธงสามบ้านครับ อ่ะเปลี่ยนโชเฟอร์ครับผม อยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ลูกพี่ลงครับผมลูกน้องมาบ่คือบ่คือลูกพี่ลงลง เดี๋ยวลูกน้องขึ้นเองครับผม สี่ศูนย์หนึ่งแปดตัวตึงประจำหมู่บ้าน
นี่ข้างล่างแล้วเว้ยนี่แหละเว้ย
เจ้าเจ้าเจ้าฝนสิมาแล้วครับฝนมืดเพื่อนครับผม เสียง ลั่นเลยครับ โอ้ยแดดแห้งครับผมแนมไม่เห็นเลย ในกล่องอัดเห็นบ่ครับผม ขัดถ่ายขึ้นนอนครับ ไปแล้วครับ ตัวตึงประจำหมู่บ้าน เขาดีขนาดเลยครับผม คัดถ่ายคือเอียงครับครับแต่ละขั้นมันตั้งบ่คือกันนะครับผม คือขั้นผมอยู่ อยู่พุ่นครับ ของผม สี่สิบคือกันครับผมแต่ว่าตั้งคัดถ่าย บ่คือกันครับ แต่ละขั้นเนาะมันตั้งบ่คือกันครับผมคือว่า เอ้าก็มาเบิ่งขั้นนี้กันต่อครับผม ตัวตึงประจำหมู่บ้าน เสียงนี้ ไถอยู่หมู่บ้านหนึ่งได้ยินอีกหมู่บ้านหนึ่งครับผม มาเบิ่งวิธีเก็บมุมของมันครับ เก็บมุมบ่มีสูตรตายโตนะครับผมแล้วแต่ ของไผของมัน สูตรไผสูตรมัน ตัวตึงประจำหมู่บ้านเสียงลั่นลั่น บางคนเขาก็สิปาดจังซี่ก่อนนะครับผมแล้วก็คอยดันกบขึ้น ผู้ลางคนเขาก็ดันมาเลยนะครับแต่แล้วแต่ สูตรไปสูตรมัน แต่ว่าเสียงนี่โอ้สุดยอดเลยครับผม เอา เย็บเย็บ เย็บ แรงแรงตัวตึงประจำหมู่บ้านครับผมปันลั่น เอ้ยผ่านครับผม ผมแนมไม่เห็นเลยครับมืด โอ้ยยางนำประทันนะครับพี่น้อง แรงแรง ช่วงนี้ก็ฝนทิมช่วงมาให้เฮ็ดหน้าแล้วครับผมลงไห้ลงหน้ากัน นี่เขาไถสองรอบแล้วครับผมแต่ผมพ่วมเดะ ไถได้ รอบเดียวนะครับผม วันนี้ออกมาหารับจ้างก่อนครับผม มาไถคูครับวันนี้ อยู่หน้าขางกัน สี่ศูนย์หนึ่งแปดนี่โอ้ยรถหย่อนฮิตเลยครับผม กำลังพอดีบ่ใหญ่บ่น้อยครับ งานหน้า ได้ งามครับ เออเอากันเต็มๆครับผมพี่น้อง เบิ้งเบิ้ง เย็บเย็บ <laughs> ป่าก็ตรงคือครับผมมันนี่ <coughs> โอ้ยรู้สึกว่าสิเป็นหวัดนะครับผมพี่น้อง ก็คือเก่าครับผมพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้นำครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปสู่พี่สู่น้องในเบิ้งนะครับผม เบิ้งก่อนที่ไทยครับผมงามขนาดเลย สี่ศูนย์หนึ่งแปดรถยอดฮิต เบิ้งครับ ไถนางามครับผม ลัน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  เสียงครับผม เอาดีครับผมฐานใต้ข้างครับ เอาแบบสุดยอดเลย ยางน้ำประทันนะครับผมพี่น้อง ว่าคัดถ่ายมันคือต่างเอียงคัก แต่ละขั้นต่างก็คือกันเลยครับผม เข้าสู่ฤดูกาลทำนา <coughs> เสียงลันๆแพ็คคู่ครับผมมันนี่ โอ้ยเสียงนี่ ไถอยู่นี่ได้ยินหอดสามบ้านครับ ตัวจี๊ด ตัวตึงหมู่ของหมู่บ้าน แรง ไปครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง ของผมกันครับผมพี่อยู่พี่ครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด คือกันครับผมรุ่นเดียวกันครับ แต่ว่าเพิ่นสิออกก่อนผมอยู่ วาง สองปีนะครับผม นี่ครับของผม ไถนาคือกันครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมาพี่ว่าน้องมาเบิ่งกัน ไถนาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซื่อครับ ช่วงฤดูหว่านข้าวเนาะ ก็ฝากกดติดตามนำเด้อครับผมช่องแซมซายบายหาอยู่หากินเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ครับช่องทีมงานน้องใหม่นำครับผม คลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวงานสิบ่แล้ว ก็ ฝากกดติดตามนำเด้อครับผมคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปสำหรับช่องน้องใหม่เนาะครับผมช่องแซมซายบายหาอยู่หากินเนาะครับ เว้าหลายอย่างห่างครับผมเดี๋ยว ก็สิไปไถนาแล้วครับผมเดี๋ยวสิบ่แล้วเหลืออีกหลายอยู่ คันมักก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามให้นำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับ ตัวตึงตัวตึง เสียงโหดๆครับ